สวัสดีค่ะ มาส่งสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีค่ะมาส่งอาหารให้เด็ก เอาวางก่อนแต่ว่า ต้องอุ่นข้าวหน่อยมันไม่มันไม่ร้อนแล้ว
หมูเค็ม
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะเก่งๆทุกคนเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไง ตามสบายกินไปก่อนเลยค่ะเอาเอาเอาข้าวกับหมูอุ่นหน่อยมันเย็นหมดแล้ว
ไม่ออก เอาทำไมมาตอนนี้
อ้าวทำไม
อ๋อ
ให้มาตอนไหน เอาหัวเราะอีก มาตอนไหนก็มาตอนนี้สิ ดูเงียบจัง ทำไมดูเงียบจังกินไปเถอะลูกกินไปเถอะอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เป็นยังไงเขินเขินทำไม
เขิน ก็ดี
เป็นยังไงบ้าง
แล้วแม่มากับใคร
ว่ายังไง มากับแม่แอด
อ๋อแม่ เออ
อืม อืม คิดถึงใครหรือเปล่าคิดถึงบ้านไหม อยากกลับบ้านไหม อยากกลับหรือยัง
ยัง
ยัง กำลังสนุกอยู่ใช่ไหม ยังไม่อยากกลับก็ต้องขยันซ้อม มีแต่คนสั่งมาว่าให้ขยันซ้อมหน่อย
อืม วีคที่แล้วหลับเยอะ
ขยันซ้อมหน่อยแล้วก็
โอ้ย
ขยันซ้อมตั้งใจซ้อมเวลาครูเขา ให้ซ้อมก็ซ้อมไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเหนื่อย มีพลังอะไรก็ออกมาเยอะๆแล้วมีแฟนคลับเยอะนะกองเชียร์ก็เยอะ
นะ ที่ว่าไม่มีนะ มี
อาจารย์ที่มหาลัยหรือ
ที่เห็นที่เขามาเชียร์
พี่ๆพยาบาล อืมเขาก็มาเชียร์ให้ตั้งใจซ้อมให้ดีๆย่าก็ดูทีวีทุกวันเลย
อ่ะย่าก็ดูใช่ไหม
ย่ากับป้าออดูทุกวันเลย
ดูวันเสาร์นะ
ฮะ
แล้ววัน
ก็ดูใน ดูทุกวันอ่ะอืม
ดูในเน็ตเหรอ อ้าวแล้วให้ป้าอ้อเปิดเหรอ
ก็เปิดที่บ้านพอเปิดไว้ตลอดเวลา
แล้วพ่อว่าไง
ก็ไม่ว่าไง <laughs> ก็ให้ เริ่มคนก็เริ่มเชียร์กันเยอะแล้วมีแฟนคลับเยอะตั้งใจซ้อมหน่อย ให้ขยันซ้อม
<laughs>
พลังเริ่มพับเริ่มแผ่วลงแล้วนะ
วีควีคแล้วเหรอ
อืม
แล้ววีควีคก่อนนะ
อืม
วีคที่เป็นบล็อกอะ
ก็โอเค <laughs> พยายาม มีพลังมีเท่าไหร่ให้เอามาเยอะๆหน่อย แผ่วไปหน่อยแล้วนะ
อืม
อาทิตย์วีคนี้ให้สู้ๆสุดๆเลยนะ
เต้นแดนซ์แดนซ์
ฮะ
ได้เพลงเกาหลี
เออ ถูกทางแล้วใช่ไหม
แต่ว่ามันร้องไม่ได้
ก็ซ้อมสิซ้อมแล้วเยอะๆ ซ้อมให้เยอะๆหน่อย แล้วก็อย่ากินเยอะ
อือหือ
แต่ตัวจริงก็มาดูไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะแต่ออกทีวีเหมือนจะเบิ่มเทิมอ้วนอ้วน
พุงอ่ะอ้วน
ฮะ อ้วนเหรอ
อ้วนที่พุง
เฮ้ย อ้วนที่พุงอ้วนมีทะเลด้วย
ไม่ใช่เป็น
อันนี้ทำไมเงียบจัง
เขาไม่ให้คุณข้าวกินข้าว
อืม คิดถึงใครบ้าง <laughs> จะฝากบอกบอกคิดถึงใคร
เอ้ยเดี๋ยวมีการ์ด
หืม
เดี๋ยวมีของเอโปสการ์ดฝากเขาให้ฝาก
มีการ อืม เวลาซ้อมก็ตั้งใจซ้อมแสดงก็เอาเอาให้เต็มที่หน่อย แผ่วไปนะ
วิกเนี่ยนะ
<laughs> อ่า ร้องก็ให้เพิ่มพลังขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
มันแบบตอนแรกมันขึ้นไม่ทัน
อืม ดูแล้ว
แล้วก็เลยแบบเออ
ร้องให้มันเต็มเต็มเสียงเวลาร้องรู้สึกจะเบาไป มีพลังเท่าไหร่เอามาให้หมดเหมือนครูอูบอก ให้เพิ่มพลังเยอะๆหน่อย ยิ้ม <laughs> ได้นึกว่าอยากกลับบ้านยังไม่อยากกลับใช่ไหม
ยังค่ะยังโหวตหนูเลย
ไม่ตีก็บอกว่าถ้าเออ ถ้าสมมุติว่า ออกก็ไม่ต้องเสียใจ พยายามทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน เรามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่า ทำได้ดีแล้วแต่ต้องให้ดีกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวเราอีกสี่วีค
นั่นสิ
พี่สายว่า
พยายามฮะมามาทุกอาทิตย์
พี่สายว่าไง ว่าไง
ก็บอกให้ทำเต็มที่หน่อยเพราะว่าแฟนคลับก็เชียร์มาเยอะแล้ว อืม เขาเชียร์กันทั้งลำปางแล้วมั้ง
เราทำไฟล์ยัง
<laughs> ทำแล้ว
นึกว่านึกว่าได้ได้ทำ
คนก็เชียร์กันเยอะแล้วทำให้เต็มที่ พยายามสู้ๆหน่อย
เนี่ยวิกเนี่ยซ้อมตลอดเขาให้แดนทุกวันเลย
อืมต้องซ้อมให้หนักหน่อยอืม
มีการ์ด
ทำเวลาร้องอ่ะ ต้องเพิ่มพลังเสียงขึ้นมาอีก จะจะฝากบอกอะไรไหม
ค่ะ
ย่าก็ฝากบอก Happy Birthday ป้าอ้อแม่ตีอะไร
เอ้ย
ได้อยู่ถึง
วันศุกร์วันศุกร์มาอยู่ถึงวันเกิดตอนแรกนึกว่าเออ
ได้อยู่ถึง birthday แล้ว ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ เบลร้องไห้ถึงแม่หรือเปล่าฮะ
พี่เบลร้องตลอด
ร้องไห้ถึงแม่หรือเปล่า
ได้สิบห้านาทีอะ
สิบห้านาที เห็นกินกันตลอดเลยแม่ตีบอกเนี่ยน้องมุกอ่ะเห็นที่ไรกินทุกทีเลย
อะไรเราเขาก็กินกันแต่ ของกินเยอะ
เขาก็กินกันฮะ
ของกินเยอะ
ของกินเยอะใช่ไหมเลี้ยงดีอ่ะ มอง อายทำหน้าตลก จะอยู่อีกกี่วิค
สี่อยู่สี่วิ
ฮะ
อยู่สี่วิ
เออ
เขาเน้นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เน้นเต้นแล้วอีกก็ร้องอีกก็
อืม ก็ทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน
มีละครเวที
เออ
มั้งแล้วก็แล้วก็แบบว่าพูดไม่ชัด
ใช่มีแต่คนฝากบอกว่าทำไมพูดไม่รู้เรื่องขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีลูก บอกให้พูดรู้ให้รู้เรื่องหน่อย พูดช้าๆชัดๆถ้าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> มีคนบอกเนี่ยทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออมันไม่รู้เรื่องอะ
เออ ต้องไปฝึกพูดใหม่แล้ว เดี๋ยวอุ่นกับข้าวให้เพื่อนกินหน่อยนะมันจะเย็นหมดแล้ว
ถ้าเจอเพื่อนบ้างจะเจอเพื่อนมุกกับอิงอะไร
หึ ก็มาเขาก็มาเชียร์กัน มาเชียร์
ถ้าเห็นอิง อิงเลยสอบ
<laughs> อะไร มองทำไม บีนบีน อืม ไม่รู้จะบอกอะไรแต่ว่าให้ ขยันซ้อมก็แล้วกัน
เนี่ยเว็บจนปวดพุงอะ
อืม
เว็บ
ดีแล้วไงพุงจะได้แฟบลง
มันอ้วน
ไม่รู้ไม่รู้ใส่กางเกงหรือเปล่าทุกทีเห็นบางที มันจะเห็นขาเริ่มมาแล้วก่อนแล้ว
ใช่แล้ว ขาขาใหญ่
ก็ออกกำลังสิ ตอนเช้าอ่ะออกกำลังให้เยอะๆหน่อย เพิ่มจากที่ครูเขาให้ออกอ่ะ
ถ้าว่ายน้ำแต่ว่าครูบอกว่าว่ายน้ำมันจะไม่ลดน้ำหนัก
อืม ก็เบาๆกินสิ
แค่ลดแบบ แค่กระชับนะ
อะไร <laughs> หิวยัง
อยาก อยู่ก่อนก็ได้
แต่งไทย
<laughs>
แต่งไทยมอง ไม่มีอะไรจะคุยกันเพราะว่าอยู่บ้านดูตลอดเวลา
ดู แม่แอดดูว่าแม่อยู่แม่บ้านแม่แอด
ดูหมดใช่
เอาแม่กลับบ้าน
ฮะ
แม่กลับลำปางแม่
ก็เป็นบางครั้ง แม่แม่แอด นาแจงอะไรเขาก็ดูกันตลอดเวลาไม่ได้ทำงานกันแล้วเดี๋ยวนี้
อะไร
<laughs> ไม่ได้ทำการทำงานแล้วตอนนี้มัวแต่ดูมุกตลอดเวลา อืม นอนดึกไหม ดึก นอนดึกใช่ไหม
เอาแล้วพี่ทรายทำงานแล้วมา
ก็ทำงานก็มาตอนวันเย็นเย็นวันศุกร์ก็มา
มัน เออ
<laughs> หมดแล้ว ไหนการ์ดอะเขียนหรือยังอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมต่อใช่ไหม
เดี๋ยวเรียน เอาแม่กินเร็ว
ไม่เอา ไม่กิน เห็นแต่กินแต่เนี่ย ตลอดเลยอ่ะ
เขาถ่ายตลอด
อืม ก็ถ่ายก็กินตลอดไง หิวยัง
อืม
หิวก็ไปกินก็ได้นะ เดี๋ยวแม่เดินไปด้วยก็ได้ค่ะ
ยังไม่กิน
ฮะยังไม่กินเหรอ นึกว่าหิว คิดถึงใครบ้าง เดี๋ยวจะบอกให้
ก็คิดถึงหมด
หมดทุกคน
หมดทุกคนเลยบอกเลย
คิดถึงหมดทุกคนค่ะ สบายใช่ไหมถึงเวลาก็ มีคนเลี้ยงข้าว
อืมกับข้าวเยอะมาก
ตั้งใจเรียน อืม ตั้งใจเรียนหน่อย
ครูบอกว่าไม่มีพลังเลยที่แล้ว
ใช่ เดี๋ยววิกนี้ต้องแก้ตัวใหม่
ไม่ค่อยมีสมาธิเลยอะ
ก็นั่นสิไม่ไม่
ไม่มันขึ้นไม่ทันแล้วมันก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ปกติไม่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นมากขนาดนี้ทำไมวิกนี้ตื่นเต้นนะ
มั่นใจ มันขึ้นไม่ทันนะแล้วมันก็เลยไม่มั่นใจเลย แล้วมันก็ ก็วิกอื่นก็ตื่นเต้นแต่ว่ามันไม่หลุดแต่ว่าวิกนี้หลุด
หลุดอย่างแรงเลยเหรอ
หลุดตอนแรก
ก็ไม่เป็นไร แก้ตัวใหม่อาทิตย์ ต่อไปเนี่ยทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เตย
หืม หัวเราะ
บอกว่ายิ้มอย่างเดียว
เออ
เวลาพูดยิ้มอย่างเดียว
ครูบอกว่าไม่ให้ยิ้มเวลาพูดคุณแม่เขาบอกงี้ ทำไมดูเงียบจัง
ก็คุยกันแบบเบา
อืม แต่เวลาคิดแต่เวลา ไม่เป็นไร โอเค จะไปแล้วนะ
ๆคิดถึงเลย
อืมคิดถึงเลยนึกว่ากำลังสนุก
ก็คิดถึงด้วย
จ้ะ ดูอยู่ตลอดเวลาไม่ได้จากกันไปไหน <laughs> ไปละ อืม อืม อืม
เอาของ
ไป
เอามาอะไรไป ตรงทางไหนอะตรงนู้นนะ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
เก่งมากทุกคนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
สู้ๆเต็มที่นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อะไร
เออยัง
เออใช่ สวัสดีค่ะ
ทำแบบเต็มเสียง
เอา
เดี๋ยวไปเตรียมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดน
สวัสดีครับ อยู่ไหน ตัวจริงหล่อจังเลย
ไม่เป็นไร
แบตหมดอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรมัน
แป๊บนึงถ่ายรูปกับแม่ก่อนดิ
เอาของพี่นันถ่ายเหรอ
ฉันอยู่ไหนยี่สิบสี่แล้วกันโทรศัพท์แบตหมดมียี่สิบสี่โทรศัพท์อยู่ไหน
แม่ด้วยนะคะวันเสาร์
อ๋อ เจอกันทุก เจอกันทุกเสาร์ค่ะ
เห็นอันนี้น้ำนั่งอยู่กับไอ้ตัวเล็กด้วย
อ๋อ
เออไม่พี่พี่ฮะพี่ชาย
แม่แม่แม่นั่งแม่นั่ง ข้างหลังหน่อย
อ๋อ ขอได้
ค่ะ
มา พี่ชายใครอย่าลืมนะ
ค่ะ
โทรศัพท์คอยอยู่ได้
ทำไม ใจทำไมไม่
หนึ่ง
เดี๋ยววะ
สองสาม
สวยหรือยัง
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ยาแม่ยา
เป็นไง
ต้องเอียงหน้านิดไม่เป็นไร
ต้องเอียง
เอาอีกทีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
วันนี้แต่งหน้าด้วย
ทำผม
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มุกมุกเอาข้าวให้เพื่อนกิน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเย็นหมดแล้ว อุ่นอุ่นข้าว กับหมู
พี่อยากเจอแม่บ้างแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่อนอ่อนอีกแล้ว
บ๊ายบาย
บาย